สวัสดีค่ะพี่น้อง กะมื้อนี้กะมาอัปเดตเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ชาวช่องอ้อนอัจฉราชาแนลเนาะค่ะ ทุกการติดตามล่ะค่ะพี่น้องบางคนถามว่าเป็นอีหยังเป็นอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง อ่า จากคลิปที่แล้ว มื่นล้มค่ะ มื่นล้มถูบ้าน ก็เลยมื่นล้มก็เลยเอาแต่ขาลงขาเลยพับค่ะบัดนี้ไปหาหมอแล้วหมอเอ็กซเรย์ให้บอกว่ากระดูกหัก แล้วก็หมอกระดูกบ่อยู่ก็เลยนัดเมื่อกี้นี่ล้มวันอาทิตย์เนาะค่ะบัดนี้หมอบ่อยู่หมอก็เลยนัดอีกทีหนึ่งวันอ่า วัน วันอังคารเนาะค่ะพี่น้องหมอกระดูกนัด นัดอ่ารักษาถ้ามันหักเยอะหมอก็จะพิจารณาในการว่าจะยังไงจะใส่เฝือกหรือว่าใส่เฝือกต่อหรือว่าผ่าตัดเนาะค่ะนี่ใบนัดวันที่วันอังคารเนาะค่ะวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะ กะมันหักค่ะพี่น้อง กระดูกหัก ก็กระดูกหักนะคะ กระดูกด้านนี้กระดูกด้านนี้หัก หักนิดเดียวนะคะถ้าว่าก็คืออาจจะได้ ใส่เฝือกใหญ่อันนี้อันนี้อันนี้คือใส่เฝือกหน่อยเฝือกอ่อนไปก่อน ก็คือไม่ให้กระกระกระเทือนเนาะค่ะบ่ให้สะเทือนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็เวลานอนก็เอาขาขึ้นเทิงหมอนแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง คือมันมันกระดุกกระดิกบ่ได้เลย มันมันตีงบ่ได้เพราะว่าด้านนี้ค่ะหัก ด้านนี้หักเนาะค่ะด้านนี้หัก ค่ะ หมอบอกว่าต้องใช้ระยะเวลารักษาประมาณสี่ สี่อาทิตย์ถึงหกอาทิตย์ให้กระดูกเข้าที่ ช่วงนี้ก็พักซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่วงนี้พี่อ้อนก็ยังขายของออนไลน์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นขายไส้กรอกกับฝากไส้กรอกน้ำเด้อพี่น้อง ฝากทุกอย่างด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ หมอที่โรงพยาบาลก็ให้ยามานะคะ ยาคลายกล้ามเนื้อนะคะ พี่น้องกะย่างบ่ได้เลย ตอนนี้คือย่างบ่ได้ กะได้ใส่ไม้เท้าเนาะค่ะ ก็ได้ใส่ไม้เท้าย่างเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> กะไปใส่มาใส่ใส่ไม้เท้าก่อนมื้ออื่นก็คือพบหมอนะคะ ฝากขอบคุณขอบคุณทุกเอ่อทุกกำลังใจนะคะ ที่บอกว่าหายเร็วๆนะ ทุกคนเนาะค่ะพี่น้องอ้อนกะขอบคุณหลายๆค่ะอ่าต่อไปกะสิย่างระมัดระวังเนาะค่ะพี่น้องก็คือมาอัปเดตให้พี่น้องชาวช่อง YouTube เอ่อพี่น้องทุกคนที่ติดตามช่องอ้อนอัจฉราชาแนลเนาะค่ะพี่น้องก็คือช่วงนี้ก็พักผ่อนไปก่อนแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องก็ถือว่าฟาดเคราะห์ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะสำหรับคลิปแรกที่ ลงให้เบิ่งเนาะค่ะแล้วพี่น้องเขามาแสดงความห่วงใยเนาะค่ะขอบคุณนะคะที่ยังห่วงใยอ้อนอัจฉราอยู่นะคะ จะรักษาตัวให้หายเร็วๆค่ะ รับรองไม่เป็นไรมากแค่กระดูกหักชิวๆ